โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ วันนี้มาดูช่างเก่ง มาดูรถให้เจ๊แคทครับ มันเป็นอะไร อาการเป็นยังไงพี่
ไม่รู้เลย
ฮะ
เพราะว่าวิ่งวิ่งแล้วมันก็ดับ น่า SPV มันเสียแล้วมั้ง
วิ่งวิ่งแล้วก็ดับ โอ้โห โฟวิน4ประตู เฮ้ย ไม่ใช่โฟวินแคป นี่เช็คอะไรมัน เช็คอะไร ตัวนี้มันมีกล่องด้วยป่ะ มีกล่องด้วยป่ะ
มีเบรกมีบล็อกด้วย
รุ่นนี้ใช้ดีไหมพี่ ทนไหม
ต้นหนึ่ง
ทนป่ะ
500,000 กิโลแล้ว
500,000 กว่า โอ้ ถอยเบียดอะไรมาเนาะนี่
รถลุยอ่ะโฟเหลือธรรมดาแล้วถอดเพลาออก
อ๋อสรอแล้ว
รถมันมีปัญหาไงเขาเลยถอดออก มันวิ่งไม่ได้
อ๋อ โอ้ ใส่ฟูลแล้วมีปัญหา มันเป็นแบบไหนครับพี่ มันเป็นแบบไหน
อะไรแบบไหน
ใช่ที่ว่ามันใช้ไม่ได้อะ
เพราะมันใส่ไม่เข้าหรือว่ามันปลดไม่ออกนี่แหละก็เลยถอดเพลาออก
อ๋อ
มีเพลาท่อนหน้านะ นี่มันท่อนหลัง
ท่อนหน้าท่อนหลัง
นี่แสดงว่าเหมือนนี่ไม่ใช่เขาขับจากท่อนหน้ามา นี่เพลาท่อนหลังนะมันปลดไม่ออก
บ่
โอ้มันปลดไม่ออก
ถอดออกหมดเลย เราอะนะ
ฮะ
ถ้าถอดปลอนะ
ฮะ
เราเนี่ยก็ถอดออกหมดเลย
ไม่รู้แล้ว เอาไม่ใช่แกให้พี่มาดูไอ้โฟวินบ่ ให้แกให้พี่มาดูโฟวินไม่ใช่บ่
ไม่มันดับ ก็วิ่งแล้วดับ ให้มาดูรถคันโฟวิน
อ๋อ
วิ่งไป500 เมตรแล้วมันดับ
อ๋อ
ไฟเบรกมันช็อตด้วยไง สวิตช์ไฟเบรกมันก็มีส่วน
อ๋อสวิตช์ไฟเบรกมีส่วนทำให้ดับด้วยนะ
ไอ้เรื่องโฟอ่ะเรื่องโฟ
อ๋อ
ทีละชิ้น
หลุดเลยทีละชิ้นเลย
ติดเปล่าแกถึงได้ถอดออก
เอ้า วิ่งล้อหน้าเหรอ อ้าว
โฟมันไม่ปลดอ่ะมันขับล้อหน้ามาเลย
มันค้างไง
อันนี้เผาท่อนหลังนะเนี่ยดูก้มดูพี่
เหรอ
ไม่มี
ผมก็นึกว่าพอเท่าหน้า
พอมันไม่ปกติใช่ไหมขับไปประมาณ500 เมตรมันก็จะดับเลย เครื่องลูกเครื่องมันโชว์ขึ้นมันก็จะดับเลยมันไม่ให้เราขับไง
เอาไปถอดแบตไงไอ้เครื่องสแกนนี่มันไอ้โฟนี่มันบันทึกไว้มันไม่ปรากฏ
แล้วถ้าถอดแบตออกนี่คือมัน
ถ้าถอดทิ้งไว้นานนะ
โอ้ลม
อ๋อ
ถอดแป๊บเดียว
เหรอ
หนาวหรือเปล่าเนี่ย
ต้องลองเอาไปวิ่ง
วิ่งไปประมาณ
อ๋อ
ต้องไปวิ่งให้มันดับ
50 เมตร
เดี๋ยวเช็คไอ้สวิตช์ไฟเบรกก่อนว่าสวิตช์เพราะไฟมันช็อตอยู่
อันนี้ขับล้อหน้าเหรอ
ไม่เหมือนมันค้าง
ยะ
ขับไปแป๊บเดียวลูกเครื่องขึ้นมันก็ดับเลยมันโชว์ขึ้นมันก็ดับ
เดี๋ยวเจอช่างอัจฉริยะมาแล้วไม่ต้องกลัวครับ
ยะ
รู้ดีเลย ช่างบางคนไม่รู้ด้วยนี่
ถึงหน้างานแล้วไม่มีรถดี
พุทธเสร็จแล้วว่าเจ๊โคน้องนา
ยังท่วมหมดแล้วทำอะไรได้
ฮะ
มันท่วมหมดดิ
ท่วมแล้ว
ท่วมหมดไอ้ที่กำลังขุดยังไม่เสร็จก็ท่วมหมด คือปิดงานไม่ได้สักอันอ่ะ
อืม
มีแค่อันเดียวที่ไฟอ่ะ
แล้วไม่ซ่อมโฟวินเลยวะ
ก็ให้ซ่อมให้หมดนั่นแหละถ้าไม่โฟวินจะบุกได้ไง มันเอาขึ้นได้ไง
ลองไปเราซ่อมยาก เผลอทำไม่รู้ผมก็กดได้แล้วมั้ง
ฮะ
ทำไฟท้ายนี่ก็กดเกียร์ได้แล้วมั้ง
ใช่เหรอ ยะมันเกี่ยวกันเหรอ
มันใช้สวิตช์ไฟเบรกด้วยไง
อ๋อ
เวลานั้นเราต้องเบรก
ใช้ชีวิตไฟเบรกไปคุ้ม
โอ้งั้นนะ ใช่ สัญญาไงคุยอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
<laughs> ช่างอัจฉริยะ มีวิชาก็ ปล่อยถ่ายทอดแบ่งผมหน่อยได้พี่
บอกว่าให้ค้างนี่ก่อนจะรีบไปอะไรต้องดูให้มันเรียบร้อยก่อนค่อยไป
อืมนอนนี่แหละ
แต่จะไปทำไมรถยังไม่จบ เอาให้มันใช้ได้หมดอ่ะ
จะลองไปกดสวิตช์ให้ผมหน่อยไอ้สวิตช์ไฟเบรกที่มันเสียบปลั๊กห้อยๆไว้ กดให้มันยุบอ่ะ ไฟให้มันยุบหน่อย
กดเหรอ
กดให้มันยุบหน่อย
เอา กดแล้ว
ไฟอยู่
เอา ครับ
ทำตรงนั้นให้มันใช้ได้ก่อน มันฟ้องไอ้สวิตช์ไฟเบรกไงกล่อง
อืม
มันจะคุมหมดเลย ABS 4 Win อ่ะ
เหรอ
ใช่
ไอ้ยะ
ไม่งั้นมันจะรู้ว่าได้ไงว่าเราเบรกอยู่
อืม
กล่องมันก็ไม่รู้เลยว่าเราเบรกรถอยู่
แล้วทำไมไม่ถอดข้างหน้าออกเพลาอ่ะ เพลาขับอ่ะ
ถอดยากกว่า
อ๋อถอดยาก
ถอดยากกว่าข้างหลังถอดง่าย
แล้วถ้าเอาขับหน้าอย่างนี้ตลอดมันมีผลอะไรไหม
ก็เหมือนรถเก๋งไงครับขับหน้าอย่างเดียว
บ่ อ๋อแล้วมันวิ่งได้เร็วไหมพี่
ไม่เร็วหรอก
ก็มันไปไม่ได้ไงพี่เก่ง สักพักหนึ่งมันก็ดับไงเป็นเพราะเรา
แล้วมันเป็น ABS ด้วยไง
เออ
มันเป็นเฟือง ABS ด้วย
ไปประมาณ50 เมตรมันก็ดับแล้วไม่ถึง
อืม
ไฟมันโชว์ไฟเครื่องมันโชว์
ดับแล้วสตาร์ทติดไหมเจ๊
ติด พอดับปุ๊บเราก็ สตาร์ทใหม่ปิดกุญแจสตาร์ทใหม่ก็ติดไปต่อได้อีก แล้วก็ดับอีกนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนรถเก๋งรถเก๋งมันคือเขาทำมาโดยเฉพาะไงรถนี้มันต้องขับต้องสี่มันถึงจะไปได้
เห็นป่ะไม่ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ไปแล้ว
อะไรไม่ไป
เนี่ยเข้าเกียร์ไม่
ฮะ
ก็เนี่ยไม่ไปแล้ว เนี่ยใส่ 2S แล้วก็ใส่ 4L เนี่ยจะไปเห็นป่ะ พอใส่ 4L จะไป
อ่า
พอเรากดปุ๊บ พอใส่ 4 2S ไม่ไปเข้าเกียร์แล้ว
อ่า
ใช้ได้แล้วสวิตช์ไฟเบรกตัวเดียวเอง
อ๋อ
เอาไม่เชื่ออีก
อ๋อ
งั้นก็ใส่เพลานั้นได้คืนเลย
พี่แค่อันนี้แค่โฟวินให้แทบกลับมาใช้ได้เพียงแค่ซื้อไฟท้ายมาเปลี่ยนใหม่คู่นึง
แค่นั้น
ได้แล้วมันจะดูรถเหมือนใหม่เลย
ไม่เป็นไร แล้ว
ไฟ
อ๋อ
แล้ว
ท้ายใหม่แล้วมันทำ
ตัว อะไรต่างๆคือมันไม่โชว์เลยใช่ไหม
อันนี้ใส่เกียร์อยู่เนี่ยตอนนี้ขับสองอยู่
อ๋อ
ต้องใส่เพลาคืนถึงจะวิ่งได้
เรา
อ๋อ
เนี่ยแล้ว
แค่นี้เองสาเหตุ
เนี่ยพอปลด นี่ปลดเป็น นี่เป็น 4S 4S มันก็จะวิ่งข้างหน้า ได้
อ่า
อ่า
แล้วก็ปลด 4S มาขึ้น 4L 4L ก็จะเป็น
อ่า
4 low 4 win แต่ slow
อืม
อ่า
ก็จะไปเพราะว่าหน้ามันจับแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าก็ตบลงมาปุ๊บ ขึ้นเป็น H2 ก็คือขับ2ธรรมดา
อ่า
อืม
เนี่ยไม่ไป
ไม่ไปแล้ว
อ๋อ
ก็คือต้องใส่เพลาคืน
ใช่ใช่พี่
นะเชื่อป่ะ
อย่า
ช่างช่างอัจฉริยะจริง
ต้องใส่เพลาคืนแล้วก็ไปลองวิ่งดู
ๆอ่า
เพราะว่าตอนเนี้ยไฟเบรกที่มันช็อต
อ๋อมันช็อต
อ๋อ
มันมีกล่องควบคุมอยู่
คือสาเหตุที่มันเป็นก็คือตอนที่ตรงเนี้ยท่อมันแตกใช่ป่ะเมื่อก่อนมันไม่เป็นไงทีนี้ท่อมันแตกปุ๊บมันโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ท่อแตกไม่เท่าไหร่หรอกมันเหมือนสายมันช็อตในเนี้ย
เหรอเนี่ยมันช็อตไง นั่นแหละมันนานมากแล้วไง
เหมือนขั้วในเนี้ยมันช็อต
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่เป็นพอมันแตกอันเนี้ยสาเหตุมันก็เริ่มมาไง
อืม
เนี่ยซื้อแต่เปลือกก็มีขาย
อ๋อ ใช่ ซื้อข้อมาทำข้อใหม่
เนี่ยซื้อแต่เปลือกมันก็มีขาย
ใช่
ซื้อทั้งโคมก็มีขายก็หลักร้อยเพราะ
อ่า
ของเทียมดีพอดีมันไม่แพง
ใช่
ก็ไม่ต้องใส่ปลดแม่งปล่อยไปเปลือย
คิดว่าเป็นเพราะอันนี้แตกแหละเพราะว่าเป็นเพราะอันนี้แตกแล้วน้ำมันเข้าได้มันก็เลยช็อตไง
เมื่อกี้ผมถอยออกมาไงผมก็นึกว่าอันนี้ขับหน้าว่าไปเห็นท่อนนั้นอีกอันเอ้าขับหลังนี่หว่า นี่มันท่อนขับหลังนะเนี่ย
อืม
แล้วเขาเอาน็อตไว้ไหนไว้ในกล่องมั้ง
ใช่ใช่ก็ติดไว้ในกล่องจะหายไง
สรุปแล้วแค่เนี้ย ใช้ได้แล้ว
แต่ต้องไม่มันต้องดูด้วยว่าวิ่งไปแล้วดับ ไอ้วิ่งไปแล้วดับเนี่ย
ถ้าเก่งก็เอาให้เรียบร้อยเลยดิ ก็ใส่
ก็โฟนี่มันใช้ได้แล้วไงแต่
ก็นั่นแหละก็ใส่เพลาใส่อะไรให้เรียบร้อยใช่ก็ลองวิ่ง
เดี๋ยวใส่เพลาเสร็จก็ไปลองวิ่ง
เออ
ทำให้เรียบร้อยไปเลย
ไอ้นี่มันอยู่ด้านไหน
โอ้แน่นอนมากเลย <laughs> โอเคโยรับเก่งเลยว่าเกได้ทุกอย่างเลยครับ
นะ
เก่งจริงๆอ่า
เนี่ยเรียก8 ทิศนะ
ใช่
แต่มันจริงๆมันต้องได้เยอะกว่านี้ทำไมมันน้อยจังวะ ของผมมันได้ตั้งเยอะกว่านี้ ของผมไม่ยอยนะเอา8 ทิศ
แปดทิศ แพงไหมตัวนี้
อันนี้แค่4 ทิศ
แพงไหมยอยนี่
แพงรู้ถ้าของแท้ มันทนถ้าของเทียมไม่ค่อยทน
ติดมากับรถ
ค่อยได้อัดจระบีเลยมั้ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม